อ้าวครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับแฟนหวยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผมช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดัง นำมาให้พี่น้องนะครับคิดพิจารณามักจัดขัดพานพี่น้องนะครับตัวเลขแนวทาง มีเข่ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอานะครับเร่งรีบพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี ของท่านโอ้ยก็ฟ้าวแท้ รีบนะครับอืมเป็นหวัดพี่น้อง ถ้ามันโล่งจมูกพูดง่ายก็อยากพูดเร็วๆอยากให้มันไปไวๆนะครับ อ่าอากาศหนาวเย็นนี่ผมสู้ไม่ไหวหรอก <laughs> เอาเดินทางมาถึงคลิปที่สองนะครับสี่คู่วัดใจ นะครับ สี่คู่วัดใจของเราทำงานเนอะพี่น้องสี่คู่วัดใจเราทำงานเนอะ เอ่อพี่น้องคนที่ได้ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับ อืม นี่นะครับ ได้สามกับสี่ผมก็เน้นให้ในสี่คู่เนี่ยนะครับนี่ ก็ปรากฏว่ามาที่สามหกนะนี่ นะพี่น้องนะครับตามนั้นแหละนะครับนี่นะครับสี่คู่วัดใจ เออไม่ใช่ว่ามันขี้ริ้วขี้เหร่เด้ เออพี่น้องก็นะครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางแล้วก็พิจารณากันเบิ่งนะครับ มักจังจัดขัดแค่เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ บอกจากันคุยพูดคุยกันนะครับแนวทางที่ผมให้ฟรีอยู่แล้วล่ะพี่น้องนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์ นะครับถ้าผมจะเปิดก็จะเป็นช่องสมาชิกแล้วกันพี่น้องนะครับผมไม่เปิดกลุ่มหรอก สมาชิกหมายถึงอย่างนะครับเวลาผมลงหวยนะครับผมลงแนวทางเนี่ย สมาชิกนะครับจะเห็นก่อน นะครับเห็นก่อนเพื่อนเลยนะครับ อ่า หมดสมาชิกดูนะครับแล้วนะครับช่อง YouTube เขาถึงจะเปิดนะครับ เป็นลักษณะหน้าพี่น้องนะครับแต่จะไม่มีกลุ่มนะครับ เอามาเบิ่งมาชมกันนะครับวิธีการทำนะครับแนวทางการประเดินของสูตรนะครับ มันมีหลุดได้พี่น้องนะครับผมเลยอยากให้ย้อนให้ดูก่อนว่ามันหลุดตรงไหนนะครับ อาการก็ไม่สู้ดีแล้วพี่น้องนะครับ ก็คือหมื่นบวกหน่วยนะครับบวกห้านะครับเชื่อได้นะครับวิ่งรูดสบาย นะครับสิบ นะครับได้สิบสองได้ที่สอง สาม เพราะว่าผมใช้แค่สองตัวนะครับหลุดขึ้นหลุดเข้าคือเข้าสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรวัดใจโดยแท้นะพี่น้องเด้อ นะครับเป็นสูตรวัดใจโดยแท้นะครับ ก็มาที่นะครับศูนย์ สาม เนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือหมื่นหน่วยบวกห้านะครับ ได้เก้าได้ที่แปด เก้านี่งวดที่มันหลุดนะพี่น้องนี่ เอาหลุดจริงหลุดจังเนี่ยนะครับนี่คือหลุดนะนี่ หลุดก็คือหลุดนะครับนี่นะครับ แล้วนะครับของวันที่ผ่านมาก็คือคืนวันศุกร์นะครับได้ตัวไหนนะครับก็คือหมื่นหน่วยบวกห้านะครับได้สองได้สามได้สามได้สี่ นี่นะครับสามกับสี่นะครับมาที่สามหก ที่ว่าก็ขี่โม่เทนอพันบ่านี่นะพี่น้องนี่ไม่ได้โม้นี่ <laughs> เอ้ยมาจริงๆแล้วก็จับให้แล้วก็เน้นให้จริงๆนะในชุดนี้นะครับสี่คู่ผมก็เน้นให้สามคู่นะครับชุดกันคู่หนึ่งนะครับวิ่งรูดนะครับมีสองตัวนะครับวันนี้ก็เหมือนกันพี่น้องก็เป็นแนวทางพี่น้องนะครับเว้าจากันนะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับพี่น้องนะครับเบิ้งมักจัดขัดพานเนาะพี่น้องเนาะมือหน่วยนะครับบวกด้วยห้าอ่าวันนี้ได้มาที่หกและเจ็ดมันมีเลขสูตรคัดอีกสูตรหนึ่งอ่ะนะครับในชุดคัดของผมนะที่ผมทำงวดก่อนหน้าอยู่ไหนนะขอดูก่อนชุดคัดนะครับผมงวดนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะมันไม่มีอยู่ในนี้หรอกนะครับแต่ผมมาเอาในนี้ไงพี่น้องนี่หกกับห้านะครับนี่นะครับผมเอาอยู่นี่นะหกกับห้าไปใส่นะครับนี่ที่ผมเน้นๆให้นี่นะครับวันนี้เรามาดูว่านะครับหกกับเจ็ดผมจะเอาอะไรมาประกบให้นี่นะครับหกกับเจ็ดเนาะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าหกกับเจ็ดมีอะไรน่าจะเป็นไปได้มั้งเอาปากกาวางไว้ก็ลืมเลยนะครับ <laughs> อ่ะนะครับให้เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับวิ่งนะครับวิ่งอะไรเดียจะให้เป็นบนเป็นล่างที่เราวิเคราะห์ก่อนล่างนะครับอันนี้ก็ล่างโอ้ยวันนี้ก็บนสิเอออืมมันต้องมาบนเงี้ยเงี้ยเลยล่ะไม่ไม่ผิดล่างเกินสามงวดหรอกพี่น้องนะครับงวดนี้มาจริงนะเออก็จะมีหกและเจ็ดนะครับหกและเจ็ดนะครับผมหกและเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดมันน่าจะมาไหมนะครับมันน่าจะมาไหมแล้วจะจับคู่ยังไงนะครับขอบคู่ยังไงมันมีสูตรของเขาอยู่นะครับมันได้ที่สองและสาม สองและสามพี่น้องสอง สามและสี่ สอง สาม สี่เนาะสอง สาม สี่นะครับมันก็อยู่ในนี้พี่น้องสอง สาม สี่นี่คือสูตรแรกที่ผมลงนะสอง สามและสี่ก็จะเน้นไปที่สามกับสี่แล้วกันนะครับเน้นไปที่สามและสี่นะครับก็จะเป็นหกนะครับหก สาม หกสี่ นะครับแล้วก็มาที่เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับแล้วตัวของเขานะครับตัวของเขาเองก็คือชุดกัน นะครับก็คือเจ็ดหกเด้อพี่น้องนี่เจ็ดหก เจ็ดสอง อ่ะแค่นี้นะครับ มันสิมาตัวเก่าบ่ มาโลดนะพี่น้องเนาะดักไว้แล้วเนาะ อ่ะวันนี้ก็จะเน้นให้ที่หกเหมือนเดิมนะครับเลยหกนะครับเน้นเลย นะครับมาล่างนะครับเอ้ยมาบน นะครับหกก็จะประกอบไปด้วยตัวเก่าก็คือหกสาม หกสี่ นะครับหกเจ็ดนะครับ ถ้าเจ็ดนะพี่น้องผมชอบวันนี้นะผมชอบที่เจ็ดสี่นะครับ เอาเขาจะเดินต่อหรือนะครับจะพอสำนีแล้วพี่น้องเนาะนะครับ ลาวพัฒนานะครับออกได้ทุกตัวพี่น้องตัวเก่าก็ออกได้นะซ้ำๆนะครับ นี่นะครับให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณากันนะครับมักจัดขัดพานพี่น้องนะครับตัวเลขแนวทาง มันก็อยู่ในนี้แหละพี่น้องนี่ผมก็จับเอาอยู่ในนี้แหละนะครับเพราะว่านะครับ มันเป็นตัวเลขนะครับมันคล้ายกันคือหกกับเจ็ดนะนี่ก็มีหกนี่ก็มีหก นะครับผมก็เลยเด่นหกไงนี่แหละเหตุผลนะ ผมก็ให้บนอันนี้ก็ให้ล่างนะครับล่างกันบนนะครับให้พี่น้องพิจารณาสี่หกนะครับห้าหกก็อยู่นี่ นะครับ หกเจ็ดสี่นี่นะครับ ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสี่คู่วัดใจนะครับลาวพัฒนา ประจำวันจันทร์ที่ห้ามกราคมหกแปดนะครับจังไดกับพี่น้องเฮงปังมันโชคดีแล้วกันขอให้มาขอให้เดินต่อเฮงเฮงปังปังมันมันโชคดีร่ำรวยหมดสุขสุขคน อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันพี่น้องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับ แนวทางฟรีๆแนวทางดีๆให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณากัน ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสี่คู่วัดใจลาวพัฒนาครับผม